สวัสดีครับ เราอยู่กับรายการ Music Lesson Series ถอดรหัสเพลงฮิตนะครับ วันนี้ผมธนพลเศรษฐพรามครับ เป็นรายการที่มีคอนเซปต์ว่าเราก็จะเอาเพลงที่กำลังฮิตกำลังเป็นที่ถูกพูดถึงนะครับ ก็คัดเลือกโดยทางทีมงานของเราเองนะมาให้พวกเราได้ลองฟังกันนะครับ ผมอยู่กับอาจารย์โจ้ดรินทร์พันธุมโกมลนะครับ จริงๆ แล้วในเทปที่ผ่านมาอย่างน้อยผมเนี่ยก็ยังไม่เคยได้นั่งฟังจริงจังแต่เพลงนี้เป็นเพลงเดียวครับอาจารย์ในซีรีส์นี้ที่จริงผมมีโอกาสได้ฟังมาก่อนหน้านี้แล้ว เพราะว่ามันติดหูมันแบบคือมันถูกจริตผมเลยอาจารย์มันเริ่มด้วยโดนัทยังมีรูเมื่อไหร่ยูจะมีใจอันนี้แบบโหมัน
อืม ชอบอยู่แล้วอะคำอย่างนี้
ชอบเลยแค่ขึ้นมาผมก็ชอบแล้วไงนึกออกไหมคือแบบว่าเฮ้ยมุกมันแบบมันถูกจริตเราอะนะก็เลยได้ลองฟังดูแล้วก็แบบมันมีอะไรหลายๆอย่างนะให้ลองฟังอาจารย์โจ้ได้ฟังบ้างยัง
อืม อืม เคยได้ฟังผ่านหูครั้งเดียวเลย
งั้นเดี๋ยวเราลองฟังด้วยกันจริงๆสักทีหนึ่งกันครับไป
อ่า
โดนัทยังมีรู้แล้วเมื่อไรอยู่จะมีใจ ไม่มีใครลงมามีเรามา เอามาสิมาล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 า ไม่ชอบใครลงมาชอบเรามา เอามาสิมาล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 า ไม่มีแฟนเราเป็นแฟนเรามาเอามาสิมาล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 า
ผมชอบนะครับเพลงนี้ผมจะเคยมีประสบการณ์กับการที่เวลามันมีศัพท์อะไรโผล่เข้ามาในวงการแล้วคนจะรีบตะครุบเอามาทำเพลงฮิตเราก็อาจจะไม่ได้ปราณีตอะไรกับมันสักเท่าไหร่ไอ้นี้เขาก็จะมีความเล่นกับอาจจะไม่ถึงขนาดเป็นคำฮิตแต่ว่าอย่างน้อยก็เป็นคำกิมมิคบางอย่างเช่นโดนัทมีรูเมื่อไหร่ยูจะมีใจเป็นพวกศัพท์แบบศัพท์สติกเกอร์อะ
อืม อืม อืม
stand by รอ stand by หล่อเล่นกับเรื่องพวกนี้ซึ่งผมอาจจะไม่ได้เป็นคนที่อินอะไรกับเรื่องประมาณแบบนี้แต่ว่าอย่างน้อยพอผมได้ยินคำพูดลักษณะแบบนี้แล้วก็ลักษณะการร้องที่อาจเป็นลูกทุ่งอ่ะพูดง่ายๆแล้วก็ดนตรีข้างหลังเป็นฟังก์ก็เลยต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดดูว่าเป็นใครแล้วก็เลยพบว่าเป็น
อืมอืม อืม
New Country ก็เลยหาข้อมูลเพิ่มเติมก็พบว่าโอเคก็เป็นก๊อตจักรพันธ์เจ้าของโปรเจกต์ผมเข้าใจว่าตัวนี้มันน่าจะเป็น niche market อะไรอันหนึ่งผมนึกภาพของคนที่อาจจะชอบเพลงลูกทุ่งแต่เริ่มรู้สึกว่าอยากที่จะได้กลิ่นสีอะไรแปลกๆใหม่ๆขึ้นมาแล้วเพราะว่าน้องๆเยาวชนรุ่นใหม่อยากจะฟังอะไรเนี้ยอยากฟังเรื่องราวอยากฟังภาษาและจริต
อืม อืม
ผมรู้สึกว่าจริตเนี่ยมีความเป็นจริตลูกทุ่งแต่ว่าบางทีผมก็ไม่ได้อยากฟังดนตรีที่เป็นลูกทุ่งเพราะผมอาจจะรู้สึกว่าอันนี้อาจจะคนละยุคกับเราเป็นสมัยใหม่แล้วมีความละมุนด้วยนะคือไม่ใช่แบบมาถึงก็ใส่เสียงโน่นเสียงนี่เข้าไปฟังแล้วแบบติดหูติดใจเพิ่มเติมน่าสนใจ
คำนี้ใช่ใช่ อืมอืม อืมอืม เฮ้ยจริงๆโปรเจกต์นี้น่าสนผมชอบคำว่า New Country เหมือนกันมันมีความเหมือนกับ Neo อะ Neo ในความหมายที่แบบใหม่แบบคิดใหม่อยู่ใน context ใหม่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อืม ชื่อเขามีความ ambitious อยู่ผมเข้าใจว่าเจ้าของโปรเจกต์น่าจะคือคิดไปถึงการเหมือนสร้างช่องใหม่ขึ้นมาฮะผมมีความยินดีที่ได้ยินอะไรอย่างนี้นะผมจำได้มีวันหนึ่งผมไปนั่งทานอาหารในร้านอาหารแบบพวกเลบานอนเราก็จะได้ยินพวกเพลงสายเป็นเพลงแดนซ์ที่สำเนียงร้องเป็นแขกมันเหมือนเขาทำกันเป็นล่ำเป็นสันออกแสดงว่าสังคมละแวกนั้นเนี่ยก็คือว่าเขาจับสองสิ่งเนี้ย
ช่องใหม่ขึ้นมาอะไรอย่างนี้
blend เข้าด้วยกันด้วยแล้วเพราะนั้นเขาไม่จำเป็นต้องทำให้เป็นฝรั่งแต่ดนตรีจะมีความออกไปทางเป็น Middle East นิดหน่อยแต่องค์ประกอบดนตรีเนี่ยมันก็คือเป็นแดนซ์เป็นอะไรประมาณแบบนี้ออกจากจัดจ้านวิธีการร้องก็คือลูกคอมา80ชั้นแล้วผมก็รู้สึกว่าผมดีใจที่ได้ยินแบบการนำดนตรีสากลมาใช้ในพื้นที่ที่ห่างไกลจากต้นแบบวัฒนธรรมของเขาแล้วเสร็จแล้วมันซึมซับวัฒนธรรมของแต่ละท้องถิ่นเข้าไปได้
อ่าครับ อืม อืมอืมอืม อืม
ในเมืองไทยเราจะพบว่าเราอาจจะยังค่อนข้างจะอยากเหมือนฝรั่ง
อืม
ทำออกมาให้มันเหมือนฝรั่งแต่พอได้ฟังอย่างอันเนี้ยคล้ายๆกับความรู้สึกที่ผมได้ตรงนั้นคือตัวดนตรีที่อยู่ข้างหลังเนี่ยคือผมรู้สึกว่าถ้าตัดทุกอย่างออกแล้วเหลือแต่ตัวดนตรีอย่างเดียวเนี่ยมันกลายเป็นจริตตะวันตกไปแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็เคยได้ยินเหมือนกันนะครับแบบลูกทุ่งผสมป๊อปผสมแดนซ์เนี่ย
อืม อืม อาจารย์ลองขยายความนิดนึงคืออันเนี้ยมันต่างอะไรกับลูกทุ่งแดนซ์รีมิกซ์ที่เราฟังกันมาก่อนหน้านี้
ผมรู้สึกว่าสมมติเป็นลูกทุ่งแดนซ์รีมิกเนี่ยเราจะได้ยินอะไรพวกประมาณว่า ในขณะที่ตัวนี้เราจะมีแนวโน้มจะได้ยิน
อืม
อะไรที่มันมีความมี
เข้าใจแล้ว ผมเข้าใจแล้วพวกนี้คือลูกทุ่งแดนซ์รีมิกซ์ที่เราฟังมันก็คือเป็นลักษณะแบบเพลงลูกทุ่งใช่ไหมแล้วบังเอิญมันเอามาเติม
เป็น
beat ใช่ไหมอะไรเติม
ไปเติม beat เพราะฉะนั้นองค์ประกอบหลักมันคือเรื่องของ
beat ลักษณะอย่างนั้น
beat เรื่องของความคึกคักกระฉับกระเฉง
โอเคโดย
ในขณะที่ตรงเนี้ยเหมือนผมเข้าใจว่าใครก็ตามเอา element ที่เขารู้จักที่มันอยู่ใน
มันเอาดนตรี
context ของสากลเช่นจังหวะกลองที่มันเป็นรายละเอียดที่มันอยู่ในสาขาที่คนที่เขาเรียนฟังกันเขาเล่นกันอะไรประมาณแบบเนี้ยอาจจะเรียกว่าเอามาทำในมิติที่มันลึกขึ้น
อืม โอเคเข้าใจแล้ว อืมโอเคประมาณอย่างนั้นเดี๋ยวผมลองพูดเว่อร์ๆแบบพาไปไกลอีกนิดนึงนะผมจะนึกถึงเวลาเราผสมของที่มันเป็นตระกูลดนตรีสองตระกูลเข้าด้วยกันนะตระกูลหนึ่งมันก็คือลักษณะของเช่นเอาเพลงคลาสสิกมาเช่นเราเอาเพลงแคนนอนมาตื้อตื้อดื้อดื้อตื้อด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 ื้อเอามาใส่กลอง
อย่างนั้นก็ได้เหมือนกัน ฮะ ฮะ อืม อ่า เออ
ประมาณนี้ทำแคนนอนให้เป็นป๊อปอันนี้ก็เป็นความรู้สึกหนึ่งว่ามันเอาเพลงคลาสสิกมาเติมจังหวะแล้วมันดูเป็นป๊อปใช่ไหมนั่นเป็น
โอเค
feel หนึ่งกับอีกลักษณะหนึ่งมันคือเพลงที่ถ้าในตำราวิชาการเราจะเรียกว่า third stream music ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นแบบเอาแจ๊สกับคลาสสิกมาผสมกันแต่ว่าพอมันผสมเนี่ยมันเราพูดไม่ได้เลยว่าอันนี้มันคือเพลงแจ๊สที่เอามาเรียบเรียงเป็นดนตรีคลาสสิกหรือว่าเอาดนตรีคลาสสิกมาเล่นเป็นแจ๊ส
อืม
แต่ว่ามันเป็นของใหม่อ่ะมันเป็นสิ่งใหม่เป็นลูกที่เกิดมาจากการแต่งงานของสองตระกูล
อืมใช่ใช่ อ่า
เข้าด้วยกันเลยกลายเป็นดนตรีชองใหม่ขึ้นมาอะไรประมาณอย่างเงี้ยผมไม่แน่ใจว่านี่มันไปไกลถึงขั้นนั้นไหม
อืมใช่ ผมรู้สึกเหมือนมันจะทำท่าไปทางจากที่แบบสมมุติว่าไทยฝรั่งรวมตัวกันท่าเนี้ยมันเริ่มรวมตัวกันท่าแบบนี้
<laughs> โอเค
แล้วสักพักหนึ่งมันจะเริ่มรวมกันเป็นประมาณแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
โอเค ผมรู้สึกว่ามันเป็นการผสม culture จริงมันมีความ cross over หลาย ๆ อย่างนี่คือมันมีคุณลักษณะของ
อืม
T-pop ยุคนี้ตรงที่การจงใจใช้ภาษาอังกฤษค่อนข้างเยอะทีเดียวแล้วก็ดนตรี beat หรือว่าแม้กระทั่งสีสันของมันของตัวดนตรีเองก็ค่อนข้างทำให้เราคิดถึงว่ามันก็คือ T-pop ไม่ได้แต่ว่าทีเนี้ยประเด็นก็คือว่าวิธีร้องเนาะตัวเนื้อเพลงลักษณะของการคล้องจองที่มันค่อนข้างจะในกรอบแบบเพลงลูกทุ่งเพลงลูกกรุงเลยอะไรอย่างเงี้ยมันผสมภาษาทั้งแบบเป็นภาษาอังกฤษภาษาวัยรุ่นภาษาพูดภาษากลอนเข้าด้วยกันอะผมว่าแม้กระทั่งท่าเต้นเหมือนกันที่ท่าเต้นน่ะในแง่หนึ่งมัน
อืมใช่
inspire โดยท่าเต้นยุคใหม่แน่ๆแต่มันก็จะมีความไอ้หล่อเนี่ยไอ้หล่อที่มันม้วนอย่างเงี้ย
วันไหนที่ยอมเป็นแฟนจะไป standby รอ วันนี้ไม่
ความวินเทจอยู่ในนั้น <laughs> ความวินเทจอยู่ในนั้น <laughs> นึกออกใช่ไหมฮะนี่มันเป็นงาน cross cultural เหมือนกัน <laughs> ในแง่หนึ่ง
อันนี้ cross สุดๆเลยอะ
ที่ผมพูดออกมาหลายคำมาก ๆ ว่า T-pop T-pop อะไรเงี้ยมันก็คือ J-pop เราเห็น K-pop ใช่ไหมมันเป็นคำที่มัน influence มาจากวิธีคิดแบบนั้นว่าเฮ้ยมันจะต้องมีสไตล์ดนตรีอะไรบางอย่างที่เป็นพ็อปของแบบไทยอ่ะ
อืม
ที่มันเป็น status เท่ากับ J-pop และ
อืม
K-pop ดังนั้นอาจจะพูดไม่ผิดว่า T-pop เป็นสิ่งที่มันกำลังถูกก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาอย่างจงใจหรือมีทิศทางมีความพยายามบางอย่างนะดังนั้นสไตล์นั้นมันก็เริ่มทำขึ้นมาให้เราได้เห็นและให้เราได้ยินได้ฟังไปในทิศทางบางอย่างที่น่าสนใจ
อืม
โดยรวมแล้วผมก็ถือว่าเป็นเพลงที่เราสองคนว่าชอบชอบโดยที่ในเชิงทฤษฎีดนตรีแล้วก็ยังไม่แตกมันออกมาด้วยนะเราแค่ฟังผิวเผินเลยชอบตัวดนตรีเท่าที่เราได้ยินเลยนะครับก็สนุกมากนะสำหรับเพลงนี้นะครับขอแสดงความชื่นชมนะครับกับผู้ที่ทำเพลงนี้ขึ้นมาด้วยนะครับวันนี้ก็คุยกันพอปากหอมคอนะครับกับการฟังเพลง
ชอบชอบ อืม
Stand by หล่อนะครับ Project New Country นะครับเดี๋ยวเราจะมีเพลงมาคุยกันอีกเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดท่านใดฟังแล้วชื่นชอบนะก็ติดตามเราได้นะครับ
แฟนไปหรอ
subscribe ได้ที่ Mahidol Music Channel นะครับแล้วก็เราพบกันใหม่อีกทีเทปหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ